แล้วกันนะจ๊ะ
นวลร้องหวีดร้องขึ้นมา ทำให้พระกล้าสงครามตกใจโผล่เข้ามากอดเมียรักมันเกิดอะไรขึ้นกับพระกล้าสงคราม
มันเกิดอะไรขึ้น
เมียร้องหวีดร้อย หัวใจผวา เมื่อพี่ พลักอาจจะไกล เมียเอ่ยสาเหตุ ลงไห้ ภายในฤทัย ดำสวน กลัวพี่มีภัย อย่าไปเลยพี่ หัน มา ทางนี้ ฟังดู
หนูคิดมากไปหรือเปล่า
พี่พังกา ฉันใจคอไม่ดีเลยพี่อย่าไปเลยนะ
เมียเกิดสังหรณ์ ตอนผัวจะห่าง หรือจะมีดัง เหตุร้าย สถานเรือนจวน ปั่นป่วนใจ มองเมียแล้วให้โหยหวน เริ่มเหงื่อตก จิ้งจกมันเตือน ดุจอาวุธเฉือนใจฉัน ดวงใจไขว่เคว เสียควัน แห้งเหี่ยวเสียวซ่านกำส่วน เหมือนมีน้ำคม จมค้าง ใจผัวแทบข้าง คำควร
พี่พังกา เมียไม่อยากให้พี่ไปเลยฉันเห็นเงาหัวพี่ไม่มี
นวล
จ้า
พี่ว่านวลคงคิดมากไปพี่ต้องไปแล้วหากว่าพี่ไม่ไป พี่ต้องผิดคำสั่งต่อพระองค์ท่านสมดิตไม่ต้องกลัวนวลรอพี่อยู่ที่บ้านเข้าไปในห้องพักสวดมนต์ภาวนาขอให้การเดินทางของพี่ในครั้งนี้เดินทางไปด้วยความปลอดภัยนะ
ได้จ้ะ รีบไปก็รีบกลับและระวังตัวด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
พี่จะรีบไปแล้วรีบกลับมา
จ้ะพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่
ยามเมียรักไป